ทักทายสบายดีพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านครับ คลิปนี้นำเสนอตำนานเรื่องเล่าของท้องถิ่นที่มีความสัมพันธ์กันกับสถานที่ในชุมชน แล้วกะสถานที่หม่องนั้นก็ยังปรากฏอยู่ให้เห็นจนถึงยุคปัจจุบัน เรื่องเล่าขานหรือว่าตำนานก็มีเทิงเค้าโครงความจริงในอดีต แล้วก็มีเทิงนักปราชญ์ผู้ฮู้เพิ่นได้เพิ่มเติมเสริมเรื่องเพื่อให้เกิดอรรถรสในการรับรู้รับฟัง หรือว่าการนำเสนอถ่ายทอดเรื่องราวความเป็นมา แต่ส่วนใหญ่กะสิแฝงไปด้วยคติธรรมคติโลก เป็นการสอดแทรกข้อคิดในแง่ต่างๆ ตามภูมิธรรมภูมิความรู้ของปราชญ์แต่ละคน คือเรื่องราวตำนานที่กำลังสินำเสนอสู่พี่สู่น้องอยู่ขณะนี้แหละครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นตำนานพื้นบ้านคู่จังหวัดกาฬสินธุ์ นั่นก็คือตำนานนางฟ้าหยาดแห่งเมืองฟ้าแดดสูงยาง เรื่องราวตำนานที่เกิดขึ้นนี้มีการเล่าขานที่แฝงด้วยความจริงประกอบกับสถานที่จริง มีอยู่ในจังหวัดกาฬสินธุ์ เรื่องราวตำนานคู่เมืองกาฬสินธุ์เรื่องนี้มีความเป็นมาจังใด มาไปฟังเบิ่งครับพี่น้อง ในอดีตกาลนานมาแล้วบนแผ่นดินอีสานช่วงประมาณพุทธศตวรรษที่สิบสอง ได้มีสีสีพี่น้อง เกิดเป็นโอรสของเจ้าเมืองแห่งหนึ่ง เมืองเมืองนี้ชื่อว่าเมืองเชียงโสม พระบิดาชื่อท้าวเชียงคำ
เชียงคำ
พระมารดาชื่อพระนางสุวรรณเทวี
พระมารดา วันเทวีโต
พระโอรสคนโตชื่อ
พระโอรสคนโตชื่อ
เชียงสา
เชียงสา
องค์รอง
องค์ร่อง
ชื่อเชียงสอง
เชียงสอง
องค์ที่สามชื่อ
องค์ที่สามชื่อ
เชียงสอย
เชียง
องค์น้อยสุดท้อง
องค์น้อยสุดทอง
คือเชียงเชิด
คือ เชียง
ทั้งสี่พี่น้องรักใคร่กลมเกลียว
ทั้งสี่พี่น้องรักใคร่กลมเกลียว
ซอยเหลือเกื้อกูลดูแลกันเป็นอย่างดี
ซอยเหลือเกื้อ ดูแลกันเป็นอย่างดี
เมื่อเติบได้
เติบได้
ใหญ่มาเป็นหนุ่ม
ใหญ่มาก เป็นหนุ่ม
คนใหญ่กะ
ใหญ่กะ
ได้ไปครองเมืองเป็นเจ้าเมืองทางเมืองเชียงสา
ไปครองเมืองเป็นเจ้า เชียงสา
ส่วนคนรองก็ได้เป็น
ส่วนคนรองก็ได้เป็น
เจ้าเมืองไปครองเมือง
ไปครอง
ชื่อเมืองเชียงสอง
เมืองเชียงสอง
ส่วนเชียงสอย
เชียงสอย
ได้สืบทอดมรดก
ทอดมรดก
จากผู้เป็น
จากผู้
บิดามารดา
มัน
แล้วก็ได้แต่งตั้งให้
ได้แต่งตั้งให้
เชียงเชิด
เชียงเชิด
ผู้เป็นน้องคนสุดท้องนี่เป็นอุปราช
คนสุดทองเป็นอุปราช
พญาจันทราชนั้น
พญาจันทราชนั้น
ยังบ่ทันได้มีมเหสี
บ่ทันได้มีมเหสี
มีแต่เพียงนางสนมกำนันใน
เพียง กำนันใน
คอยปฏิบัติรับใช้เท่านั้น
คอยปฏิบัติใส่
พระองค์เป็นคนชอบการศึกษาหาความรู้
พระองค์เป็นคนชอบการศึกษาหาความรู้
ชอบการต่อสู้และล่าสัตว์
การ และล่าสัตว์
โดยเฉพาะการต่อนกต่อไก่ป่า
โดยเฉพาะการต่อ ไก่ป่า
กล่าวถึงเมืองอีกเมืองเมืองหนึ่งคือเมืองฟ้าแดด
กล่าวถึง เมือง เมืองฟ้าแดด
เป็นเมืองที่มีความเจริญรุ่งเรืองมีความอุดมสมบูรณ์
ความเจริญรุ่งเรือง มีความอุดมสม
ผู้ปกครองเมืองคือพญาฟ้าแดด
ปกครองเมือง พญาฟ้าแดด
มีมเหสีชื่อนางจันทาเทวี
มีมเหสี นางจันทาเทวี
หรือว่านางเขียวค่อม
หรือนางเขียวขอบ
ทั้งสองพระองค์มีพระธิดาแสนสวยอยู่องค์หนึ่ง
ทั้งสอง อยู่องค์หนึ่ง
นามว่า
นามว่า
พระธิดาฟ้าหยาด
ยาฟ้าหยาด
เป็นผู้ที่มีสิริโฉมงดงาม
งดงาม
เป็นที่หวงแหนของบิดาและกะมารดาเป็นยิ่งนัก
แหน ดา มันดา
เล่าลือกันว่าพระนางนี่
พระนาง
มีรูปร่างสวยสดงดงามผิวขาวแขนเรียวคิ้วกงดังขั้นสอนข้อเป็นป่อง
มีรูปร่าง สดงดงาม แขนเรียว กงขั้น ก็เป็น
นมตั้งแต่พองาม
แต่
ผมดกดำเหลื่อม
ดำเหลือง
สลวย
สลวย
เนื้ออ่อนละมุน
อ่อนละมุน
ปานสำลี
ปาน
สวยงามปานนางฟ้านางสวรรค์พญาฟ้าแดด
งาม พญาฟ้าแดด
ได้ให้สร้างสร้างปราสาทเสาเดียวไว้กลางน้ำโดยใส่หินศิลาแลงในการก่อสร้างบริเวณนี้ปัจจุบันคนในพื้นที่เพิ่นเอิ้นว่า
สร้างปราสาท ศิลาแลง บริเวณ คน เอิ้นว่า
โนนฟ้าแดด
โน่น
นอกจากนั้นก็ยังมีการขุดสาไว้รอบเมืองแล้วก็ขุดสระน้ำให้พระธิดาได้ลงอาบลงเล่นอีกน้ำเมื่อย่ามอาบน้ำสรงน้ำเสร็จแล้วก็สิขึ้นมาแต่งโตแต่งตนอยู่บนเนินที่สร้างไว้ปัจจุบันเนินหม่องนี้เพิ่นก็เอิ้นว่าโนนสาวเอ
ยังมีการ สาไว้ น้ำอาบ น้ำ วันเนิ่น โน่น
นอกจากนี้ก็ยังสร้างคู่ค่ายเชิงเนินเฮ็ดหอรบรอบล้อม
ก็ยัง ค่าย เฮ็ด รอบ
อย่างแข็งขัน พญาฟ้าแดดหวงพระธิดาหยาดฟ้าราวกับไข่ในหินมีพระราชโองการ
พญาฟ้าแดด พระธิดา เล่ากับ องค์การ
ห้ามบ่ให้ชายใด
ห้าม ชายใด
เข้าไปในเขตสวนเขตอุทยาน
เข้าไป อุทยาน
และก็เขตปราสาทของนางเป็นเด็ดขาด
และ เป็นเด็ดขาด
ถ้าหากว่ามีผู้ใดฝ่าฝืน
ว่า ฝ่าฝืน
ก็สิมีโทษถึงประหารชีวิต
ประหารชีวิต
ในสมัยนั้นเมืองฟ้าแดดมีเมืองลูกหลวงอยู่เมืองหนึ่งคือเมืองสงย่าง บางที่ก็เอิ้นกันเมืองสูงย่าง ซึ่งเป็นเมืองที่มีต้นย่างใหญ่นี่ขึ้นสวยสดงดงามอยู่มากมาย ซึ่งเมืองเมืองนี้เพิ่นก็ได้มอบให้พระอนุชาหรือว่าน้องชาย พญาอิสูรหรือเจ้าฟ้าระงึม เป็นผู้ปกครองเมืองเมืองนี้ เมืองทั้งสองอยู่ห่างกันประมาณสองกิโลเมตร สามารถซอยเหลือเกื้อกูลป้องกันอริราชศัตรูให้กันได้ เมื่อยามมี ทัพอื่นจากเมืองอื่นมาลุกลาน ก็สิซอยกันเป็นหูเป็นตา และก็ซอยเหลือเกื้อกูลในการรบการป้องกันเมือง ด้วยความที่ว่าอยู่ใกล้กันและก็ยังเป็นบ้านพี่เมืองน้อง คนเลยนิยมเอิ้นร่วมกันว่า เมืองฟ้าแดดสงย่าง หรือว่าเมืองฟ้าแดดสูงย่าง พระธิดาฟ้าหยาดเมื่อเติบโตเป็นสาว วัยได้ประมาณสิบห้าปีเศษๆก็รู้สึกในพระทัยแปลกๆได้เกิดนิมิตฝันว่ามีพญางูใหญ่มารัดพระองค์ เหตุให้ตกใจกลัวแล้วก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วก็ได้นำความฝันนี่ไปเล่าไปเว้าให้พระพี่เลี้ยงฟัง พระพี่เลี้ยงได้ยินการแก้ความฝันของพระนางแล้วก็บอกว่าผู้ใดฝันเห็นงูหรือว่างูมาลัดผู้นั้นสิได้พ้อเนื้อคู่พระนางก็เกิดเขินอายแต่ก็มีความสงสัยว่าสิเจอชายเนื้อคู่ได้จังใดเพราะว่าบิดามารดาบ่อนุญาตให้ชายใดได้ ล่วงเกินกำกายเข้ามาในบริเวณที่นางอยู่อาศัยนี้ได้ พระพี่เลี้ยงกับพระธิดาจังได้ตกลงปลงใจหารือกันเพื่อสิหาทาง ให้ได้พบพ้อ เนื้อคู่ตามความฝันจังได้มีการเฮ็ดพิธีเสี่ยงสอยมาล่าเสี่ยงมาไล่เพื่อหาเนื้อคู่โดยให้พระธิดานี่ร้อยดอกไม้เป็นพวงมาลัยแล้วทำการตั้งสัจจะอธิษฐาน หากชายใดเป็นเนื้อคู่ของพระนาง ก็ให้ได้มาพบเจอแล้วก็เก็บสอยมาลานี่ได้ พระนางได้ทำอย่างตั้งใจมีความพิถีพิถัน จากนั้นก็นำไปวางไว้ในอุทยานแต่ก็บ่ได้มีความหวังอีหยังมากมาย พอคิดว่าคือสิบ่มีโอกาสมีชายใดล่วงล้ำก้ำเกินเข้ามาในเขตบริเวณนี้ได้ กล่าวถึงพญาจันทราช เพิ่นได้ออกล่าสัตว์ต่อนกต่อไก่ป่า ในครั้งนี้ได้มุ่งหน้าเดินทางมายังทางใต้ จนมาถึงบริเวณแถวหนองเลิง พระองค์ได้ตามไก่ป่าตัวหนึ่งที่มีความสวยสดงดงาม มีเสียงขันที่ไพเราะเสนาะหูเป็นอย่างมาก พระองค์ก็จังได้ติดตาม แต่กะบ่สามารถที่สิจับได้จักเทื่อ พระองค์กะบ่ได้ทรงลดละ ได้เสด็จออกติดตามจนกระทั่งเกิดหลงทางเข้าไปในอุทยานของนางฟ้าหยาด เมื่อได้เข้าไปในอุทยานแทนที่พระองค์สิได้พบพ้อกับไก่ตัวนั้นแต่ก็บ่ฮู้ว่าไก่ตัวนั้นอันตรธานหายไปตั้งแต่ยามใดหาไสก็บ่พ้อหาไสก็บ่พบพระองค์ค้นจนทั่วทุกหม่องทุกบ่อนก็บ่เจอแต่สิ่งที่พระองค์ได้เจอนั้นกลับเป็นสร้อยมาลาเสี่ยงทายพระองค์จึงหยิบเอาพวงมาลานั้นมาชื่นชมแล้วก็พิจารณาขณะนั้นคนดูแลสวนก็ได้มาพ้อแล้วก็สอบถามว่าท่านเป็นผู้ชายเข้ามาในเขตหวงห้ามนี่ได้จังใด พระองค์ได้อธิบายและก็ บอกกล่าวไปว่าบ่ได้ตั้งใจเข้ามาล่วงล้ำก้ำเกิน หรือมีเจตนาใดๆเข้ามาในเขตหวงห้ามเพียงแต่ติดตามไก่ป่ามาเพียงเท่านั้น คนรับใช้ของพระนางหยาดฟ้าได้หู้จังสั่นกะจังรีบ ฟ้าวเข้าไปเฝ้าพระธิดาหยาดฟ้า นางกะตกอกตกใจและกะรู้สึกแปลกประหลาดเป็นอันมาก จังให้นำโตเฒ่าจันทราชมาพบมาพ้อที่ปราสาทของนาง เมื่อทั้งคู่ได้มาพบมาพ้อกะต่างตกตะลึง ซึ่งกันและกัน ทั้งสองพระองค์เกิดความรู้สึกรักใคร่ผูกพันต่อกันเป็นยิ่งนัก พระธิดาหยาดฟ้าก็มีความสวยสดงดงามถูกใจท้าวจันทราช พระองค์ก็คิดว่าบ่เคยได้พบพ้อหญิงใด มีความเพียบพร้อมงดงามถึงปานนี้ ส่วนพระธิดาหยาดฟ้าก็คือกัน บ่เคยเห็นชายใดที่มีความสง่างามถูกใจจังสี่มาก่อนก็เฮ็ดให้นึกถึงความฝันที่พญางูใหญ่มารัดพระนางไว้ก็ยิ่งตื่นและก็หวั่นไหวในพระทัยเป็นยิ่ง ทั้งคู่มีความฮักและก็มีความรู้สึกคุ้นเคยเปรียบประดุจว่าเคยอยู่นำกันเคยร่วมกันมาแต่ก่อน เหมือนกับว่า ต่างคนก็ต่างเฝ้าฝันแล้วก็เที่ยวหา ซึ่งกันและกัน ทั้งคู่ทักทายปราศัยและก็ถามไถ่ความเป็นมาของกันและกัน พญาจันทราชนั้นหลงรักพระนาง บ่ยอมกลับบ้านกลับเมือง ได้ตั้งค่ายอยู่ใกล้ๆกับเขตอุทยาน ในตอนกลางคืนก็แอบขึ้นไปบนปราสาทหาพระนางทั้งสองพระองค์ได้เป็นสามีภรรยากันสมใจปรารถนาอยู่นำกันมาหลายมื้อหลายเว็นโดยปกปิดเป็นความลับ บริวารทั้งหลายต่างกะเป็นใจเพื่อสิให้ทั้งคู่นี่ได้สมหวัง เมื่อหลายวันหลายมื้อเข้า ท้าวจันทราชนี่ก็เกรงว่าความลับสิรั่วไหลสิเฮ็ดให้นางหยาดฟ้านี่ต้องเดือดร้อน ท้าวจันทราชเลยต้องจำใจจากจำใจล่านางเพื่อกลับบ้านกลับเมืองอีกอย่างหนึ่งก็ได้ปล่อยปะงานราชการมาหลายมื้อหลายเว้นแล้วการกลับไปครั้งนี้ก็สัญญาว่าสิส่งอำมาตย์ผู้ใหญ่มาสู่ขอพระนางไปเป็นนางลูกนางเมียเป็นพระมเหสีร่วมกันครองบ้านครองเมืองทางเมืองเชียงโสมต่อไปอย่างแน่นอน แต่แล้วความลับก็รั่วไหล เพราะว่าคนรับใช้ของนางหยาดฟ้า บางคนได้แอบหลงรักท้าวจันทราช แต่ว่าท้าวจันทราชนี่บ่เป็นใจ บ่เหลียวมองเหลียวเบิ่ง บ่มีเยื่อใย นอกจากนางฟ้าหยาดเพียงผู้เดียว จังเหตุให้เกิดความโกรธเคียดแค้น จังได้นำเอาเรื่องราวของทั้งสองนี่ไปทูลไปเล่าให้พญาฟ้าแดดฮู้ พญาฟ้าแดดฮู้แล้วก็ทรงกิ่วเป็นฟืนเป็นไฟ ได้สอบถามว่าแม่นบักใดชายใดกล้ามาขัดพระราชโองการของพระองค์ พอทราบว่าเป็นกษัตริย์หนุ่มจากเมืองเชียงโสมเท่านั้น ก็ยิ่งเดือดดาลเป็นยิ่งนัก ที่อาจหาญกระทำเหยียบย่ำน้ำใจกันจังซี่ ส่วนพญาจันทราชได้เดินทางกลับถึงเมืองเชียงโสมแล้ว ก็ได้มอบหมายให้อำมาตย์คู่ใจ คือขุนเสงขุนข้าน นำเครื่องบรรณาการมาสู่ขอนางฟ้าหยาดในทันที ขั้นเมื่ออำมาตย์และกาเฒ่าแก่มาจากทางเมืองเชียงโสม ได้ขอเข้าเฝ้าเพื่อมอบเครื่องบรรณาการ แล้วกะสู่ขอพระธิดาฟ้าหยาดไปเป็นอัครมเหสีของท้าวจันทราช พญาฟ้าแดดได้ออกมาพบเจอพบพ่อหูว่าเป็นเหล่าอำมาตย์เฒ่าแก่มาจากเมืองเชียงโสมว่าสิมาสู่ขอลูกสาวของตน ก็ยิ่งโกรธเคียดแค้นเป็นฟืนเป็นไฟขึ้นมาอีก ยังบ่ทันที่สิได้เจรจาความใดๆ พอหูว่าเป็นอำมาตย์เป็นเฒ่าแก่มาจากทางเมืองเชียงโสมก็ไล่ตะเพิดไปแล้วก็ตัดว่าสิบ่ยอมยกพระธิดาให้ท้าวจันทราชอย่างเด็ดขาดบ่ว่าสิมีหยังเกิดขึ้นก็ตามท้าวจันทราชกษัตริย์หนุ่มทรงผิดหวังและก็เสียพระทัยเป็นยิ่งนัก ถูกใจบ่เป็นอันว่าราชการหรือว่าทำการเมืองคุณคิดนึกถึงแต่พระธิดาหยาดฟ้า พระองค์บ่มีทางออกก็จังได้ปรึกษากับอำมาตย์ข้าทาสบริวารและก็เหล่าทหารทางเมืองเชียงโสม ว่าสิเฮ็ดจังใดดี จังสิได้พระนางมาเป็นมเหสี ที่ประชุมตกลงเห็นว่าให้ยกกองทัพไปกดดันเพื่อเจรจาอีก หากบ่ยอมก็ต้องรบเพื่อแย่งชิงพระธิดาฟ้าหยาดมาให้ได้ พญาจันทราชบ่มีทางออก พระองค์บ่ได้คิดที่สิขารบร่าย่ำยี่เอาบ้านเมืองจากผู้ใด เพียงต้องการแต่นางฟ้าหยาดมาเป็นมเหสีคู่พระทัยเท่านั้น ในการนี้พระองค์จึงบ่ได้ปรึกษาและก็ขอความเห็นจากพระเชษฐาหรือว่าพี่ชายทั้งสองแต่อย่างใด พระองค์คิดถึงตั้งแต่หน้าคนหักเท่านั้น ผิดกับทางฝ่ายเมืองฟ้าแดด ซึ่งพญาฟ้าแดดกษัตริย์ชาตินักรบ เป็นนักวางแผนและก็ได้คาดการไว้แล้วว่าสิมีทัพจากทางเมืองเชียงโสมมาบุกทำศึกชิงนางอย่างแน่นอน จังได้วางกลศึกเตรียมการไว้อย่างดี อีกทั้งยังได้เอิดหรือว่าเรียกอนุชาฟ้าระงึม จากเมืองสงย่าง มาซอยลบ เมื่อสองทัพเผชิญหน้ากันท้าวจันทราชบ่ต้องการให้คนอื่นเดือดร้อน ล้มตายเพราะพระองค์แต่อย่างใด จึงขอเจรจาโดยสันติ พระองค์กับทหารคู่ใจสองคนขอเข้าไปเจรจาในเมืองฟ้าแดด เมื่อมีการตกลงกันตามนั้น พระองค์กับทหารคู่ใจ ก็เดินออกหน้าทัพเข้าไปในยังกองทัพเมืองฟ้าแดด เมื่อพระองค์เข้าไปในเขตพระนครทหารเมืองฟ้าแดดก็ได้ปิดประตูเมืองลง แทนที่สิมีการเจรจากับสั่งทหารให้จับกุมพระองค์ไว้ เพื่อที่สินำไปกักขังรอการลงอาญาโทษต่อไป เมื่อพระองค์หูจังสั่นพระองค์ก็บ่ยอมขอสู้ตาย พระองค์จึงถูกทหารเมืองฟ้าแดดรอบลุ่มทำลาย พระองค์สู้สุดฤทธิ์บ่ยอมให้จับกุมแต่ประการใดจนกระทั่งสวรรคตลง ในสนามรบพร้อมกับทหารองครักษ์ทั้งสองคน ฝ่ายกองทัพเมืองเชียงโสมอยู่ทางนอกเมืองฟ้าแดดหูข่าวกะเกิดความสลดหดหู่บ่มีจิตใจที่สิสู้รบต่อไป จึงพากันยกทัพกลับเมือง แล้วก็ได้พากันฝ่าวไปแจ้งข่าวให้เชียงสาและกะเชียงสองผู้เป็นพระเชษฐาท้าวจันทราชรับหูทันที ฝ่ายพระธิดาฟ้าหยาดเมื่อหูข่าวว่าคนรักของพระนาง โดนกลศึกย่อมเข้ามาเจรจากับพระบิดาด้วยความใจซื่อ แล้วโดนจับกุมแต่บ่ยอม ได้สู้รบจนตายพร้อมทหารคู่ใจ พระนางกะเกิดความโศกเศร้าเสียใจ เป็นยิ่งนักด้วยความหัก สงสารพระสวามีที่ต้องมาจบชะตากรรมเพราะว่าความหักที่มีต่อพระนาง โดยบ่คำนึงถึงชีวิตและกะกลศึกใดๆเลย พระนางได้ตอมใจ บ่มีความอาลัยอาวรณ์ในชีวิตทรัพย์สมบัติใดๆทั้งสิ้นอีกต่อไปพระนางอยู่ในโลกนี้ ได้ก็บ่มีความหมายเพราะว่าบ่มีคนรักของนางแล้ว พระธิดาหยาดฟ้า ตอมใจบ่ยอมเสวยอาหารบ่กินข้าวกินปลาจนกระทั่งนางได้สิ้นใจตายอยู่บนปราสาท ในอุทยานฝ่ายพญาฟ้าแดดแล้วกะพระนางจันทาเทวีเมื่อทราบเรื่อง ก็เกิดความเศร้าโศกสะเทือนใจ พอได้สติก็ตัดสินพระทัยให้สร้างหีบศพใหญ่ อย่างดีและก็มีความสวยสดงดงาม แล้วให้นำศพของท้าวจันทราชและก็นางฟ้าหยาด มาบรรจุในหีบศพร่วมกัน แล้วทำการหล่อพระพุทธรูปด้วยทองคำโดยการนี้มีการบอกบุญชาวเมืองฟ้าแดดกับเมืองสูงย่าง ให้มารวมกันหล่อพระพุทธรูปตามกำลังศรัทธาบ่ว่าสิเป็นทองคำเป็นเงินเป็นดินเป็นอิฐหรือหินหรือปูนก็ได้ ตามแต่ศรัทธาเพื่อให้ได้ครบ แปดหมื่นสี่พัน องค์ แล้วก็สิบรรจุ ไว้ในสถูป ที่สร้างหุ้มหลุมฝังศพของทั้งคู่ อีกอย่างหนึ่งก็เป็นการสร้างบุญสร้างกุศลเพื่ออุทิศสดใสเวรกรรม ที่ได้กระทำ กับทั้งสองพระองค์ลงไป ทั้งยังเป็นการสร้างพุทธบูชาเพื่อสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาให้ยาวนานสืบไปอีก ปัจจุบันสถูปหม่องที่ว่านี่ก็คือพระธาตุยาคูหรือพระธาตุใหญ่ที่ยังหลงเหลือไว้เป็นอนุสรณ์และก็เป็นพยานหลักฐานมาจนทุกมื้อนี้ แต่ความเดือดร้อนวุ่นวาย หลังจากนี้กำลังสิเกิดขึ้นกับเมืองฟ้าแดดสูงย่าง เมื่อท้าวเชียงเชิด หรือว่าพญาธรรมซึ่งเป็นอนุชาองค์สุดท้อง ของ พญาจันทราชได้นำข่าวไปแจ้งให้กับพระเชษฐาทั้งสอง เมื่อทั้งสองได้ทราบข่าวทั้งสองพระองค์กะมีความกิ่วโกรธเดือดดาลในพระทัยเป็นยิ่งนัก จังลันว่าจาประกาศว่าสิถล่มเมืองฟ้าแดดสูงย่างให้พินาศย่อยยับไปให้สิ้นซาก สองกษัตริย์ชาตินักรบถึงแม้ว่าสิมีความพิโรธเกิดขึ้นในจิตใจเพราะว่าหักน้องห่วงน้อง แต่ก็มีความอดทนมีขันติคมพระทัยไว้ บ่บุมบามให้เสียการใหญ่ จังได้ปรึกษาหารือร่วมกันวางแผนทำสงคราม เพื่อที่สิฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ เมืองฟ้าแดดสูงย่างให้สิ้นซาก ในการครั้งนี้นอกจากทัพ จากเมืองเชียงสากับเมืองเชียงสองของ ทั้งสองพระองค์แล้ว ก็ยังมีท้าวเชียงเชิดหรือว่าพญาธรรม หลังจากได้ขึ้นปกครองบ้านปกครองเมืองแท่นอ้าย หรือว่าท้าวจันทราช ก็ได้ขอเข้าร่วมรบกับไพร่พล ทั้งยังมีพันธมิตรร่วมรบอีกคือทางเมืองเชียงเครือ เมืองทางงาม เมืองน้ำดอกไม้ เมืองสาบุตรแล้วก็เมืองกุดดอก มารวม ในกองทัพ ครั้งนี้ เรียกว่ากองทัพนี่มีความพร้อมในการทำศึกสงครามเมื่อได้เลิกทำศึกสงครามก็เคลื่อนพ้นมุ่งหน้าสู่เมืองฟ้าแดดสูงย่างพร้อมกันทันที ฝ่ายเมืองฟ้าแดดสูงยางกำลังอยู่ในช่วงไว้อาลัยหลังจากจัดพิธีศพ ก็ยังโศกเศร้าเสียใจ ในพระธิดาฟ้าหยาด และความฮัก ของทั้งสองพระองค์อยู่ ซึ่งทหารเองก็มีทั้งสลดใจและก็ชะล่าใจ ในกลศึกที่เอาชนะสงคราม สามารถเอาชีวิตของท้าวจันทราชได้ในคราวก่อน เหตุให้ความพร้อมในการรบ ด้อยกว่ากองทัพที่กำลังยกมาประชิดอยู่ในขณะนี้ ทั้งทั้งที่ยกทัพมาไกลแต่มีความฮึกเหิมพร้อมรบ พร้อมแก้แค้น ให้กับนายน้อยผู้จากไป สงครามได้ระเบิดเกิดขึ้น ถือว่าเป็นศึกใหญ่ที่สุด บนแผ่นดินอีสานในแถบนั้นยุคนั้นก็ว่าได้ กองทัพของเชียงสองเชียงสาแล้วกะพันธมิตรบุกเข้าบดขยี้เมืองฟ้าแดดกับเมืองสูงยาง พร้อมกันทุก สารทิศอย่างบ่าระห่ำ ด้วยพระราชโองการทัพแห่งท้าวเชียงสาและกะท้าวเชียงสอง ที่ประกาศว่าสิบ่ไว้ชีวิตคนที่ทำลายชีวิต พระอนุชาของพระองค์ สิทำลายบ้านเมืองที่ใจร้ายนี่ให้สิ้นซากไปจงได้ พญาฟ้าแดดได้เข้าสู่สุดฤทธิ์ ถูกฟันข้อขาดบนข้อสร้างตายในสนามรบ ส่วนพญาฟ้าระงึมแห่งเมืองสูงยาง ถูกจับโตแล้วนำไปประหารโดยการตัดข้อในสนามรบคือกัน ที่สุดกองทัพและกะทหารเมืองฟ้าแดดสูงยางกะพ่ายแพ้เสียหายย่อยยับ ประชาชนล้มตายเลือดนองแผ่นดิน บ้านเฮือนวัดวาอาราม พังพิราบเสียหายวอดวายไปทั้งหมด ยกเว้นอยู่แต่เพียงแห่งเดียวก็คือสถูป ที่สร้างหุ่มพระศพของท้าวจันทราชกับนางฟ้าหยาด ซึ่งนอนสงบแน่นิ่งในโลงศพอันเดียวกัน ที่ฝังอยู่ใต้ฐานพระสถูปเจดีย์ โดยทั้งสองพระองค์เป็นน้องชายและกะน้องสะใภ้ของท้าวเชียงสาท้าวเชียงสองแม่ทัพผู้มีชัยชนะศึกในการสงครามครั้งนี้ ครับนี่ละน้อเพิ่นว่าความฮักเฮ็ดให้คนตาบอด หม่องใดมีฮักหม่องนั้นก็มีทุกข์ ฮักแท้ แม่ตายก็ยอมเพิ่นว่าการใส่อารมณ์มากกว่าเหตุผล นำมาซึ่งความพินาศย่อยยับ สู่ตนเองครอบครัววงตระกูล ตลอดจนบ้านเมืองและกะราชอาณาจักรได้ กลศึกสงครามใดๆหากว่าบ่แจ่มแจ้งก็ย่อมสินำมาซึ่งความตายและกะความพ่ายแพ้ในที่สุด เมืองฟ้าแดดสูงยางในสมัยก่อนกี้ก็คือบริเวณในพื้นที่เขตอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ในปัจจุบันนี่แหละครับ พระสถูปที่หุ้มพระศพของท้าวจันทราชและกะนางฟ้าหยาด ก็คือพระธาตุยาคูหรือว่าพระธาตุใหญ่ ซึ่งตั้งอยู่กลางทุ่งนา ทางบ้านเสมาตำบลหนองแปนอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ในปัจจุบัน จากตำนานเรื่องเล่าขานที่ผ่านกาลเวลามาอย่างโดนนาน ก็อาจสิมีขาดเคลื่อนแน่ แต่จังใดกะมากด้วยคติโลกคติธรรมที่ปราชญ์ผู้ฮู้เพิ่นได้สอดแทรกไว้หรือว่าผู้ถ่ายทอดเพิ่นได้เล่าสืบๆต่อกันมาใบบุญชาแนลได้นำมาเว้ามาเล่าสู่พี่สู่น้องสู่ท่านผู้ชมฟังแล้ว กะ สิได้อำลาพาจากล่ะครับไว้พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า โชคดีมีสุขทุกท่านครับ